ทีนี้ นี้สอนไปแล้วสอนไปแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้เอ่อหลักเกณฑ์เนาะของนักลงทุนใช่ไหมคะ เวลาที่เราเรียน finance เนาะเราก็จะมีตัวสมมติฐานนะคะ อย่างแรกก็คือ high risk high return ให้ลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงมากก็ต้องได้ผลตอบแทนที่มาก เพราะนักลงทุน risk averse ก็คือกลัวความเสี่ยง ไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงที่ว่านั้นนะคะ ความเสี่ยงที่ว่านั้นก็คืออาจจะเป็นความผันผวนของเอ่อตัวผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ในการเรียน finance ทั้งหมดเราจะมีสมมติฐานข้อนี้เอาไว้เสมอนะคะ นักลงทุนกลัวความเสี่ยงและนักลงทุนมีเหตุผลนะคะ นักลงทุนมีเหตุมีผล นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลงทุนที่เสี่ยงมากก็ต้องมี risk premium นะคะ ก็คือส่วนชดเชยความเสี่ยงเนาะนะคะ ถ้าให้เราลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากก็จะต้องให้เราลงทุนเนาะ เอ่อ เราต้องได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นนะคะ เนาะ แล้วถ้าเราลงทุนสินทรัพย์มากกว่าสองชนิดขึ้นไป นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีการลงทุนสินทรัพย์มากกว่าสองชนิดขึ้นไป มันก็จะเริ่มหน้าตาเป็นพอร์ตแล้ว ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราทำเนาะ ก็คือเอาอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับของแต่ละตัวเนาะ มาใส่ในเวทในพอร์ตหุ้นของเรา นะคะ เช่น สมมุตินะ ลงทุนหุ้นสามัญสามบริษัท นะคะ ลงทุนหุ้นสามัญสามบริษัท อัตราส่วนในการลงทุนนะคะ สองต่อสองต่อหนึ่ง นะคะ อัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับก็คือ K hat เนี่ยก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราการลงทุนเนาะ สองต่อสองต่อหนึ่ง ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมด ใช่ไหมคะ ก็เอาน้ำหนักมาคูณกับอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับของหุ้นแต่ละตัวเนาะ ทำเหมือนข้อ เอ่อ คล้ายๆกับข้อความน่าจะเป็นนะคะ แต่เปลี่ยนจากความน่าจะเป็นเป็นน้ำหนักเนาะในพอร์ตของเรา นะคะ เนาะ แล้วก็ดูว่าเมื่อลงทุนไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยนะคะ ตัวอัตราผลตอบแทนในพอร์ตของเราเนี่ยจะได้อัตราผลตอบแทนจริงๆแล้วเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ เนาะ แล้วก็เวลาที่เราเรียนค่ะ ลงทุนควรจะกระจายความเสี่ยง ใช่ไหมคะ ลงทุนแล้วเราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหุ้น สมมุติว่าเราลงทุนทั้งหุ้น A หุ้น B ตามที่เราทำไป นะคะ หุ้น A ความเสี่ยงอยู่ที่ เจ็ด หุ้น B นะคะความเสี่ยงอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า ความเสี่ยงมันจะเป็นไปตามสัดส่วนนั้นๆเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะคะยิ่งลงทุนยิ่งมีการกระจายความเสี่ยง ความเสี่ยงของพอร์ตของเราเนี่ยควรจะต่ำกว่านะคะควรจะต่ำกว่าเนาะต่ำกว่าค่าถ่วงถ่วงน้ำหนักนะคะของค่า standard deviation นะคะเพราะว่าหลักทรัพย์นะคะผลตอบแทนของสินทรัพย์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันที่เราเรียกว่า correlation นะคะที่เรียกว่า correlation อ่ะทีนี้ถ้าเราลงทุนนะคะในหลักทรัพย์ที่สมมตินะเราลงทุน สอง ตัวนะคะสองตัวเนาะแล้วไอ้หุ้น สอง ตัวทั้ง W กับ M เนี่ยมีค่าสหสัมพันธ์อยู่ที่ลบหนึ่งนะ perfectly negative นะคะก็คือเป็นแบบติดลบหนึ่งก็คือถ้าตัวหนึ่งบวก ยี่สิบห้า อีกตัวหนึ่งก็จะลบในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน ตัวหนึ่งบวก ยี่สิบห้านะอีกตัวหนึ่งก็จะลบในอัตราส่วนเท่าๆกัน ถ้าเราลงทุนหุ้น สอง ตัวที่มีค่า correlation หรือความสหสัมพันธ์เนี่ยมันลบหนึ่งนะมันจะขจัดความเสี่ยงได้หมดเลยนะมันจะขจัดความเสี่ยงได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้าตรงกันข้ามค่ะ เราลงทุนที่ตัวหุ้นที่มันมีค่า correlation ที่ หนึ่ง เท่ากันนะแปลว่าดูกันเลยค่ะ เท่ากันตัวหนึ่งขึ้น อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นเท่ากัน ตัวหนึ่งตกก็ตกลงเท่ากัน ก็คือจะขจัดความเสี่ยงไม่ได้เลยนะก็จะขจัดความเสี่ยงไม่ได้เลยนะคะเนาะนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเวลาลงทุนหุ้นมันมีทั้งตัว defensive stock ใช่ไหมคะ อย่างพวกหุ้นโรงพยาบาลอะไรเงี้ยที่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ถ้าตลาดมันลบตัวหุ้นพวกหุ้น defensive stock เนี่ย มันจะไม่ได้ลงลึกเท่ากับตลาดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงเวลาที่เราลงทุนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะลดค่าสหสัมพันธ์หรือว่าความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าอย่างสังเกตเคสนี้เนาะ ค่า correlation ของหุ้น สอง ตัวนี้เป็นบวก ศูนย์จุดหกเจ็ด ใช่ไหมคะ ถ้าเราลงทุนทั้ง สอง ตัวเนี่ย มันจะขจัดความเสี่ยงไปได้แค่บางส่วนเท่านั้นเนาะจะขจัดความเสี่ยงไปได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราพลอตกราฟเนาะนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบ correlation บวกหนึ่งไปด้วยกันทั้งหมดนะคะลบหนึ่งก็คือไปในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ ถ้า correlation เป็นศูนย์เนาะอัตราผลตอบแทนมันก็จะแบบกระจัดกระจาย ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะซึ่งความจริงแล้วในตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อกันและกันอยู่แล้วนะคะ หุ้นต่างๆก็จะมีความสัมพันธ์แบบเอ่อ partially นะคะก็คือส่วนหนึ่งนะความสัมพันธ์ของหุ้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า นะคะ เมื่อกระจายไปแล้วนะคะก็จะเอ่อไม่สามารถที่จะขจัดความเสี่ยงได้ทั้งหมดนะแต่ว่าขจัดคว ความเสี่ยงได้บางส่วนเท่านั้นนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงทุนทุกอย่างอยู่ในหุ้นอุตสาหกรรมเดียวกัน มีเงินร้อยหนึ่งลงทุนหุ้น สมมติอ่ะลงทุนหุ้น tech ทั้งหมดอย่างเงี้ย tech ลงก็ลงหมดใช่ไหมคะ tech ขึ้นก็ขึ้นหมดนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะกระจายความเสี่ยงก็ควรจะกระจายลงทุนในหุ้นที่มันต่างอุตสาหกรรมกันใช่ไหมคะเพราะปัจจัยบางปัจจัยมันมีผลต่อตัวหุ้นอุตสาหกรรมในแต่ละหุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะเนาะถ้าอย่างแบบเอ่อสมมติว่าถ้าเป็นกลุ่มของกลุ่ม retail อย่างเงี้ยเนาะกลุ่ม retail อย่างเงี้ยสมมติว่าแบงก์เอ่อมีการแบบ strict มากขึ้นในการขออนุมัติสินเชื่ออ่ะสมมติหุ้นอสังหาพูดง่ายๆเลย ตอนนี้เทรนด์ของแบงก์ชาติเป็นยังไงคะ ปล่อยกู้ยากขึ้น ใช่ไหมถ้าเราลงทุนอสังหาสักห้าตัวในพอร์ต แล้วแบงก์นโยบายของภาครัฐอยู่ดีๆก็บอกว่า โอเคหนี้มันเยอะแล้วนะ ปล่อยกู้ยากขึ้น คนก็ซื้อบ้านได้ยากขึ้น มันก็ไปทั้งแผงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการกระจายความเสี่ยงในส่วนตรงนี้ด้วยเนาะนะคะซึ่งความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีแบบที่เอ่อความเสี่ยงที่มันหลีกเลี่ยงได้นะคะกับตัวที่มันแบบเป็นความเสี่ยงของตัวเอ่อความเสี่ยงของตลาดกับความเสี่ยงที่มันเป็นเอ่อเฉพาะนะคะของหลักหลักทรัพย์นั้นๆเท่านั้นนะคะตัว market risk เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้นะคะกระจายให้ตายยังไงมันก็จะเหลือแค่ market risk ก็คือความเสี่ยงของตลาดอยู่นะคะแล้วก็ firm specific risk ก็คือความเสี่ยงของบริษัทนั้นๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเรากระจายความเสี่ยงเนี่ยค่ะตัวความเสี่ยงของ firm specific risk เนี่ยมันก็จะลดลงนะมันก็จะลดลงนะคะซึ่งเมื่อเราจะกระจายไปแล้วเนี่ยทั้งหมดนะคะนี่มันจะอยู่อย่างนี้นะคะเนาะกระจายให้ตายแล้วเนี่ยลงทุนนะคะกระจายทั้งหมดแล้วเนาะยิ่งยิ่งลงทุนมากอาจจะยิ่งกระจายได้มากนะคะแต่มันไม่สามารถให้กระจายให้ความเสี่ยงเหลือศูนย์เนาะมันจะเหลือแค่ความเสี่ยงตลาดนะมันจะมีความเสี่ยงของตลาดที่เหลืออยู่เท่านั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูกราฟรูปนี้เนาะถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราลงทุนหุ้นสิบตัวเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของ firm specific risk อยู่ใช่ไหมคะอย่างเคสนี้ลงทุนต้องประมาณสี่สิบตัวถึงจะกระจายความเสี่ยงได้ทั้งหมดนะคะกระจายความเสี่ยงได้ทั้งหมดนะคะเนาะเนื้อหาต่อไปที่เราจะเรียนนะคะก็คือตัว แคป เอ็ม เนาะนะคะ แคป เอ็ม นะคะก็คือเป็นแบบจำลองที่อธิบายเนาะความสัมพันธ์ของความเสี่ยงและผลตอบแทนนะคะสูตรของ แคป เอ็ม นะก็คือ เค ไอ นะคะก็คืออัตราผลตอบแทนที่ต้องการของหุ้นสามัญนะถ้าเราลงทุนหุ้นตัวนี้เนี่ยนะคะผลตอบแทนที่ต้องการของเรา มันควรที่จะเป็นเท่าไหร่ นะแล้วก็เปรียบเทียบกับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริง เป็นข้อมูลในอดีตนะคะเป็นข้อมูลในอดีตนะคะเอ่อ เค ไอ เนาะเป็นอัตราผลตอบแทนของหุ้นสามัญนะคะแล้วก็ เค อาร์ เอฟ เป็นอัตราผลตอบแทนของ risk free นะก็คือไม่มีความเสี่ยง นะแล้วก็อันนี้เป็นอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาด แล้วก็ค่า beta ของหุ้นสามัญ นะคะค่า beta ของหุ้นสามัญ นะคะทีนี้ถ้าเราดูเนาะเวลาที่เราเปรียบเทียบอะค่ะ อาร์ เอฟ ส่วนใหญ่เนาะ risk free เราเอาอัตราผลตอบแทนอะไรมาคิดคะ ก็จะเป็นพวกพันธบัตรตั๋วคลัง ใช่ไหมก็คือที่ออกโดยรัฐใช่ไหมคะ M ตลาดล่ะค่า เค เอ็ม อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดเราดูที่อะไร นะอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดเนาะนะคะเราจะดูที่ถ้าอย่างของหุ้นไทยก็คืออะไร Set Index ใช่ไหมคะสมมุติว่าเราดูว่าสมมุติ Set Index เมื่อวาน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ Set Index วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดูซิเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยมันบวกหรือว่าลบกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับราคาปิดใช่ไหมคะแล้วก็หารเฉลี่ยต่อปีมานะคะหาค่าเฉลี่ยต่อปีมาว่าทั้งปีเนี่ยอัตราผลตอบแทนของ Set Index เนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอามาใส่ นะคะเอามาใส่ตัวนี้เนาะแล้วก็ค่า beta ของหุ้นสามัญนะคะซึ่งวิธีคำนวณก็จะใช้ค่า coefficient เนาะก็อาจจะต้องเข้าสู่ใน Excel นิดนึงนะคะแต่แนวคิดของ beta เนี่ยก็คือวัดความเสี่ยงของอัตราผลตอบแทนของหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับการเคลื่อนไหวอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาด นะคะ ถ้า beta เท่ากับหนึ่งก็คือหุ้นมีความเสี่ยงเท่ากับตลาด นะคะหุ้นมีความเสี่ยงเท่ากับตลาดถ้าตลาดบวกสิบหุ้นที่เราลงทุนก็บวกสิบถ้าตลาดลบสิบหุ้นที่เราลงทุนก็ลบสิบถ้า beta เท่ากับหนึ่ง นะถ้า beta เท่ากับหนึ่ง นะคะ เนาะนะคะซึ่งวิธีคำนวณเนาะในคลาสนี้จะไม่สอนนะคะก็คือเป็นมันต้องเป็น run regression แต่ว่าจริงๆแล้ว Excel ทำให้ได้นะคะ Excel ทำให้ได้นะ นะคะอย่างที่บอกไป นะคะเวลาที่เราดูค่า beta นะคะที่เราดูค่า beta เนี่ย beta เท่ากับหนึ่งคือความเสี่ยงของตลาดนะคะถ้าหุ้นตัวนี้เนาะถ้า beta เท่ากับหนึ่งก็คือตลาดบวกสิบหุ้นบวกสิบ นะคะตลาดบวกสิบหุ้นบวกสิบตลาดลบสิบหุ้นก็ลบสิบนะคะถ้า beta มากกว่าหนึ่งเนาะหลักทรัพย์นั้นมีความเสี่ยงมากกว่าตลาดนะหลักทรัพย์นั้นมีความเสี่ยงมากกว่าตลาด นะคะเช่นเดี๋ยวอาจารย์จะ อ่ะสมมุติว่าถ้า beta เท่ากับสองเอาเลขง่ายๆดีกว่าถ้า beta ของหุ้นนั้นเท่ากับสองแปลว่าถ้าตลาดบวกสิบหุ้นตัวนั้นบวกยี่สิบ ใช่ไหมคะ ถ้าตลาดลบสิบหุ้นตัวนั้นก็ลบยี่สิบนะคะ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งนะคะ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยเป็น defensive stock แล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวหลักทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าตลาดนะที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าตลาดนะคะ เช่นถ้า beta ได้ ศูนย์จุดห้าเนาะ beta ได้ ศูนย์จุดห้า ตลาดบวกสิบ หุ้นนั้นบวกห้า ตลาดลบสิบ หุ้นลบห้านะคะ ก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าตลาดเนาะหลักการดู beta นะคะ ซึ่งหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี beta อยู่ที่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ค่ะอ่ะทีนี้ถ้าลองดูนะคะ beta ติดลบได้ไหม ได้นะคะ ได้นะ beta ติดลบได้ แปลว่าหุ้นนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามตลาดนะ สวนทางกับตลาดนะ แปลว่าหุ้นนั้นสวนทางกับตลาด ตลาดบวกหุ้นนั้นลบ ตลาดลบหุ้นบวก beta ติดลบได้นะคะโอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองเอาตัวเลขในนี้เอามาคิดไปทำแบบฝึกหัดด้วยกันเนาะนะคะ ขอแปะอันนี้เอาไว้ก่อนนะนะคะ แต่ถ้าเราดูอันนี้เร็วๆค่ะ เราดูอันนี้เร็วๆ ค่า beta คือค่าความเสี่ยงใช่ไหมคะ เนาะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย หุ้นอันเนี้ยมันเป็นหุ้นที่ make sense เนาะ ที่มันมีเหตุมีผลเป็นตลาดปกตินะ เป็นตลาดปกติ ตลาดบวกสิบห้า ถ้าหุ้นตัวนี้ค่ะ มีความเสี่ยงมากกว่าตลาด แต่ให้ผลตอบแทนมากกว่าตลาด ก็ถูกต้อง ใช่ไหมคะ มันก็ถูกต้องเนาะ นะคะ หุ้นตัวนี้ค่ะ ความเสี่ยงน้อยกว่าตลาด ผลตอบแทนก็น้อยกว่าตลาด ก็ make sense เหมือนกัน ใช่ไหมคะ มันมีไหมไอ้ที่แปลกๆอ่ะ ที่แบบความเสี่ยง หนึ่งจุดสาม นะ แต่ว่าอัตราผลตอบแทนน้อยกว่าตลาด มีนะ มีเยอะด้วย <laughs> นะคะ มี มีเยอะด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราดูอะค่ะ มันก็จะมีเรียนว่าอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังกับอัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริง มันก็จะมีว่าเลือกว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ ซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ ถ้าอัตราผลที่ตอบแทนที่คาดหวังมันมากกว่าที่เกิดขึ้นจริง คาดหวังได้สิบ ให้แค่ห้า ซื้อไหม ไม่ซื้อ ใช่ค่ะ หลักของ แคป เอ็ม มีประมาณนี้นะ มีประมาณนี้ก็คือเรารันแล้วเนี่ย ผลตอบแทนเทียบกับตัวความผันผวนนะคะ เทียบกับค่า beta แล้วเนี่ย ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาแล้วควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะ ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะคะ ดูอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังจากการรันสมการ แคป เอ็ม แล้วเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะ เปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ อันนี้บอกไปแล้วนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ อันนี้ T-bond ค่ะ T-bond ก็คือเป็นพันธบัตรนะคะพันธบัตรของรัฐคำว่าตัว T ค่ะเป็น Treasury เนาะอะไรก็ตามที่ออกโดยรัฐนะคะถ้าพันธบัตรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะหุ้น A ค่ะ มันมีความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ ห้าสิบ กับหลีกเลี่ยงไม่ได้ ห้าสิบ หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ market risk นะคะนะหลีกเลี่ยงที่เปิดไม่ได้คือ market risk เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนที่ไม่มีความเสี่ยงอยู่ที่ สิบ นะคะถ้าลงทุนหุ้น A เพียงตัวเดียวเนาะเราอาจจะต้องการอัตราผลตอบแทนชดเชยความเสี่ยงอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเรามีการกระจายการลงทุนปุ๊บเนี่ยนะคะมันอาจจะมีอัตราผลตอบแทนที่สามารถชดเชยความเสี่ยงนั้นๆได้นะอาจจะความเสี่ยงเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะนะคะอันนี้อาจารย์อธิบายแล้วเนาะเรื่องของ market risk นะคะของหุ้นเนาะซึ่งมันวัดโดยตัวค่าเบต้านะคะอย่างที่บอกไปเบต้าห้า ศูนย์จุดห้า ความเสี่ยงครึ่งหนึ่งของตลาดนะคะเบต้าหนึ่งความเสี่ยงเท่ากับตลาดเนาะแล้วก็เบต้าสองเนี่ยก็คือความเสี่ยงสองเท่าของตลาดเนาะอย่างที่เคสนี้ค่ะสมมุติถ้าเบต้าเท่ากับสองตลาดบวกสิบหุ้นเราบวกยี่สิบตลาดลบสิบหุ้นเราลบยี่สิบนะนะคะซึ่งถ้าเรารันค่าเบต้าของหุ้นแต่ละตัวในพอร์ตเราเนี่ยนะคะเราสามารถหาตัวเป็นตัว portfolio beta ของเราได้เช่นกันนะเราสามารถหา portfolio beta ของเราได้กันด้วยกันเช่นกันนะคะเพราะว่ายิ่งกระจายมากความเสี่ยงมันยิ่งลดลงถูกไหมนะยิ่งกระจายมากความเสี่ยงยิ่งลดลงเพราะฉะนั้นเบต้าของพอร์ตเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะคะวิธีการหา portfolio beta ก็คือคูณน้ำหนักเนาะนะคะคูณน้ำหนักการลงทุนกับค่าเบต้านั้นๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำหาค่าเบต้าของพอร์ต